ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดไซส์ใหญ่ๆ ให้ครบๆบนทำเลดีๆ เส้นราชพฤกษ์นะ ไม่ต้องไปที่ไหนไกลเลย ที่เนี่ยครบสุดแล้ว
เซลพัทสาทรราชพฤกษ์คอนโดพรีเมียม fully furnished หนึ่งเดียวบนถนนราชพฤกษ์กับห้อง Type one bedroom หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ
แค่ห้องเริ่มต้น one bedroom เขาให้ขนาดเริ่มต้นประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตร
และมากไปกว่านั้นเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเขาให้หมดเลย อย่างเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็ให้โซฟาและเคาน์เตอร์วางทีวีอันนี้ก็ให้
เลย
และแน่นอนว่าภายในห้องนอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบเนี้ยโครงการเขาก็ให้เช่นกัน
และ
มาพร้อมกับห้องน้ำที่มีอุปกรณ์ครบชุดตู้เก็บของด้านนอกที่มีฟังก์ชันใช้งานได้ทุกส่วน
และ
และส่วนกลางที่นี่นะ เขาให้ความรู้สึกผ่อนคลายร่มรื่นเหมาะกับการพักผ่อนมากจริงๆครับ
สัมผัสกับความเงียบสงบและความเป็นส่วนตัวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ไม่คิดเลยว่าจะอยู่ใจกลางเมือง และสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายที่นี่เขาก็มีฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ รวมถึง co-working space ที่เปิดรับวิวธรรมชาติให้สูดอากาศได้ทุกวัน แล้วทำเลคืออยู่ติดถนนใหญ่หนึ่งเดียวบนถนนราชพฤกษ์เดินทางเข้าเมืองสะดวกเพียง สิบ นาทีสู่ย่าน ซี บี ดี อย่างสาทรและสีลม ใกล้สถานีบางหว้าแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วยังมีแหล่งไลฟ์สไตล์ทั้งฟู้ดวิลล่า เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรี และถัดไปอีกนิดเดียวก็ยังมีเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบ
สิ่ง
หายห่วงเรื่องปากท้องแน่นอน ฉลอง ยี่สิบห้า ปีปริญสิริราคาช็อกแห่งปี
รา
ลดแรงที่สุดเซลพัทสาทรราชพฤกษ์ราคาพิเศษเพียง
สุด
สองจุดสามเก้า ล้าน จองวันนี้รับ Gift Voucher ฟรีแต่วันนี้ถึง
ตั้ง
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเท่านั้นลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกเลย
ลง
หรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม